แล้ว แล้วผีลมตนนั้นล่ะคะ ทำไมหน้าเหมือน กับ
ใช่ ผีลมตนนั้นคือพ่อของเราเอง วิญญาณของพ่อถูกอาคมของพวกมันจองจำ ทำให้ไปผุดไปเกิดไม่ได้ พี่เลยใช้อาคม ทำให้พ่อเป็นผีลม พ่อจะได้ไม่ลำบาก ส่วนแม่ พี่ยังตามหาไม่เจอ
พ่ออยู่ในนี้เหรอคะ
การที่เป็นผีลม ก็คือสิ่งที่ดีที่สุด ของพ่อเองแล้วแหละนางหนู ถ้าหากปล่อยให้มันเล่ร่อนออกไป ก็อาจจะถูกคนที่มีวิชาอาคม จับตัวเอาไว้ไปเป็นข้าทาสรับใช้ ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
แล้วเมื่อไหร่ พ่อถึงจะหลุดพ้นจากตรงนี้สักทีล่ะคะ
พ่อเองอะ ตายก่อนอายุไข และมันก็จะต้องอยู่แบบนี้ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดอายุไขจริงๆของมัน
ถ้าอย่างนั้น เราเรียกคุณพระคำปันมาถามดีไหมครับ ว่าใครเป็นผู้ร้ายฆ่าทุกคนในคืนนั้น
อาคมของพวกมัน ทำให้พ่อข้าพูดไม่ได้ ข้าเองก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าใครกันที่มันทำกับครอบครัวข้าถึงเพียงนี้
หลวงตาทราบไหมคะ
ข้าก็ไม่ได้ล่วงรู้ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง รู้แต่ว่า ใครเป็นคนบงการ รู้แต่ว่า ตัวการเรื่องนี้คือผีปอ ชื่อว่าไอ้พรายเพชร
ท่านปู่ ท่านปู่เป็นอย่างไรบ้างขอรับ
ใครอยู่เอาเลือดมา
เลือดควายขอรับ
ท่านปู่ ท่านดูไม่แข็งแรงเหมือนก่อนนะขอรับ
เป็นเพราะนางเด็กคนนั้น ตั้งแต่มันกลับมา ข้าก็มีแต่ทรุดลง
ใครขอรับ เด็กที่ท่านว่าคือใครขอรับ
ไว้ถึงเวลา ข้าจะบอกเอง